ตายแล้ว
เดี๋ยว ป่าหนันนี่ใช่ใช่
พี่ว่า ไปที่อื่นไหม
ทำไมอะจ๊ะ
โอ้ยที่นี่คนมันเยอะแล้วร้อน
เอ้าก็มาที่นี่แล้วพี่จะรีบย้ายไปที่ไหนเล่า
ไปที่อื่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาดึกๆก็ได้ลิเกอะ
ทำไมล่ะรถไฟมันชนกันหรือไงฮะ
ไม่ชินเองเหรอ เป็นบ่อยไม่ใช่ไงแบบเนี้ย
โอ้โหทุกซอกเลย
อ้าว ปาหนัน ดูสิ
อ้าว
แต่งตัวซะสวยเชียว
พี่วาสนา
งานเข้าแล้ว
ไม่เจอกันตั้งนานแน่แหม
ทำไมล่ะจ๊ะ
ตัวเท่าหลักกิโลเหมือนเดิมแหละ
แหม วันนี้จะไปไหนล่ะจ๊ะ
จะหยอกเล่นพี่วาสนาแหม ก็วันเนี้ยนะหนันน่ะคือ
คืออะไร
หนันยังไม่ได้บอกพี่เลยนะว่าหนันน่ะ มีแฟนแล้วว่า
มีแฟนแล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
พี่ไม่อยากรู้เลยแสดงว่าแฟนของปาหนันนะนะต้องเป็นถึงระดับมหาเศรษฐีแน่ๆเลยใช่ไหม
โอ้ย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 อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนถ้าหากว่าพี่วาสนาเห็นแล้วนะพี่วาสนาเนี่ยจะต้องตกใจแน่ๆเลย
ตกใจ
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะพามันแนะนำให้พี่รู้จักหน่อยสิจ้า
ได้เลยจ้ะนี่ไงจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนของหนันเอง
เดี๋ยว
เป็นไง
พี่บุญนำนี่
เห็นไหม รูปหล่อ
มันอะไรกันปาหนันพี่น้องก็รู้ว่าพี่บุญนำเนี่ยเขาเป็นแฟนของพี่
รูปหล่อ
เอ้า
ทำไมทำแบบนี้ฮะ
ตายแล้วขี้ตู่ตัวเองขี้ตู่มากเลย
นี่นี่เราเป็นพี่น้องกันนะ
ไม่นะพี่บุญนำอ่ะเขาบอกว่าเขารักปาหนันถ้าพี่วาสนาไม่เชื่อนะ
ไม่จริง ไม่
ตา
ปาหนันนะ
เชื่อ
เป็นไรคะ
จะให้ฟังจากปากของพี่บุญนำเองเลย
ตากระตุก
เหมือนเหตุการณ์จริงเหรอ
นี่ พูดมาเดี๋ยวนี้เลยยังไง
พี่บุญนำจ๋า
เดี๋ยว
เมื่อกี้ที่พี่บุญนำเดินมากับปาหนันพี่บุญนำบอกว่าพี่บุญนำรักปาหนันคนเดียวใช่ไหมจ๊ะฮะอะไรนะอ๋อ
ตายแล้ว อะไรนะ
พี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวหนันพูดเอง
สุดยอด
พี่บุญนำเขาบอกว่าเขารักปาหนันมากเลย
รักเหรอ
ฮะอะไรนะจ๊ะพี่บอกว่าพี่จะแต่งงานกับปาหนันด้วยเหรอจ๊ะโอ้พี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวหนันพูด
อะไรนะ โอ๊ะ
เดี๋ยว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 โอ้ยอ่อนขนาดนี้ไอ้บิ๊กไม่น่าไม่เข้าบ้าน
เอง ก็ไปกับพี่นั่นแหละ
โอ้พี่เลิกแล้ว
พี่บุญนำน่ะ
ยังไง
เขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับปาหนันด้วยจ้ะ
พูดมา ไอ้บุญนะ
โอ้โห ไอเลยเหรอ
ทำอย่างนี้ได้ไงคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ทำ
บอกกับป้านันคนที่จะแย่งแฟนพี่หรือน้อง
แล้วแต่แล้วเขาว่าหนัน
เอาแล้ว
มาเกี่ยว
ใหญ่เลย
เอาแล้ว
แขน แทนเจ้าของมานี่เลยเธอนั้นก็ลองไล่เรียกมานี่มานี่มานี่
อะไร
เอาแล้ว เอาแล้ว
ดูหรือผู้หญิงก็ไล่
อะไร
เอ๊ะดูสิผู้ชาย
เก่งค่ะเก่ง
ก็ชั่ว
อะไรล่ะเจ้าชู้ที่ไหนล่ะ
ไอ้เจ้าชู้ ไอ้ชู้ได้ไง
ก็มึงทิ้งกูไปอ่ะ
นี่
เอ้ามึงก็มาว่ากูทำไมอ่ะ
ใครอ่ะ
ยังว่าแหละ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ก็มึงหายไปตั้งนานอ่ะ
นี่
คนนี้เห คนนี้เหรอ
พี่บุญนำ
เออ
เดี๋ยวนี้นะรถไม่ค่อยนั่งแล้วนั่งเครื่องเดี๋ยวบินไปนู่นเดี๋ยวบินไปนี่
มันอยู่ไกล
เอาไงมันเป็นยังไงเอ๋
แม่เออแล้วดูสิ
เออ อะไร
ดูหรือผู้หญิงก็เลย
เอาสิ
บอกเขาไปเลย
แม้ดูสิผู้ชายก็ชั่ว
อย่าไปเถียงเขา
มาเข้าเคียเนียตัว
โอ้ยดูแล้ว
โดยที่ กลัวอายเนียม
พูดไปเลย
เอาแล้วหึงแล้วหึง
มากอดรัดแม้ทำบัดซบไม่มี ขนบทำเนียม ไม่ต้องเลย
ใจเย็น
ใหญ่แล้วอ่ะ
เราจะไม่ฟังเลยใช่ไหม
จะให้ฟังยังไง
ทำไม เป็นนั่น
ไม่วาสนาคนดีเดี๋ยวนี้
โอ้ยเล่นเสียง
พี่มีรักใหม่
แหมเนี่ยเล่นเสียงเล่นเสียงขย่งตบด้วยนะขย่งตบด้วย
พี่จ๋า
อะไรจ๊ะ
ทำไม
พี่ได้กำไรนะฉากนี้พี่ไม่ลงทุนทำเองเลยนะ อันนู้นหนึ่งอันนี้อีกสองนะพี่นะ
ทำไม
พอแล้ว
พอเหรอ
ใจเย็นดิไม่ฟังเลยใช่ไหมเนี่ย
จะให้ฟังยังไง
ไม่วาสนา คนดี
บอกเขาไปเลยว่าเรื่อง
เดี๋ยวนี้
ยังไง
พี่มีรักใหม่
กี่คนพูด
แม่ปานัน
ยังไง
ขวัญใจ
โอ้
ก็ดูวิไร สวยเรียมอ่ะไปจากเขา
อ๋อเหรอ
ทั้งภายนอกภายใน แม้เราก็ให้กันครบ
อ๋อ อ๋อ ตายแล้ว
รักกันแเก็บจะมากันแบบจะมาเสงี่ยม
จ้าจ้า เออ จ้า
เราต่างมีใจรักกัน
ทำไม
รักแบบควานรัก
อ๋อ รักกันมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
เลยนี่
ปะ
เฮ้ย
โอ้ยมึงจะไม่ฟังเลยเลยไงให้อีเตี้ย
ว้าย โอ๊ยไอ้หน้าแก
ตายแล้ว พี่บุญนำคนนั้นออกจะรูปหล่อมันรูปเหรียญ
ที่ไว้หนวดนะ
พี่บุญนำจ๋า
จ๋า
แหมดูสิพี่วัสนาเนี่ยขี้ใจน้อยจังเลยหนันนะนะแค่ล้อเล่นแค่นิดเดียวดูสิหึงงอนไปนู่นแล้วน่ะ
เอ้านี่ล้อเล่นเหรอเนี่ย
ก็หนันจะลองใจพี่วัสนาก็แค่นั้นเองนั่นแหละ
โอ้โหลองใจได้ดีมากเลย
จ้ะ ขอโทษนะ
นี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปนู่นแล้ว
โอ้ยไอเรื่องที่ทำให้คนทะเลาะกันบอกหนันเลยหนันชอบมาก
เดี๋ยวพี่ให้รางวัล
จริงเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวหนันหลับตานะ
ได้เลยจ้ะพี่บุญนำจ้ะ
หนึ่งสองสาม
โอ๊ย
อุ้ย
อืม
อุ้ย
พี่บุญนำ